โอ้ยเหลือ game pass อีกกี่อันเนี่ยโอ้โหเหลืออีกสองอันโอ้โห rate โคตรแพงโอ้โหไม่คุ้มเลยอ่ะแล้วที่ไหนคุ้มขอแนะนำโชโคสโตรบริการกด game pass ต่างๆอีกทั้งยังมีผลปีศาจที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมายและยังมีเกมที่คุณได้เลือกฟาร์มอีกมากมายลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับอยากได้ที่หาผลจังเลยอ่ะโอ้ Robux ไม่พออีกแล้วขอแนะนำต้นช็อปบริการเติม Robux แบบกลุ่มขั้นต่ำเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีบริการประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โลกูนและโบคุโน Roblox ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้ปีกจังเลยอ่ะเอ้ยร้อย Robux เอง เอ้า Robux ผมพอ เอ้าทำไมถึงพอว่าผมเติมที่ชิวสโตร์บริการเติม Robux rate สามถึง rate เจ็ดยอดขายมากถึง แปดหมื่นสองพัน ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันคริสต์มาสแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามกันใครกด subscribe ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่กดติดตามให้กำลังใจผมมาประมาณหลายปีเลยประมาณสองปีได้ละอันนี้ผมเข้าปีที่สองนะครับที่ทำเกม Blox Fruits มานะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะผมขอให้ทุกคนอยู่กับผมไปนานๆขอให้ทุกคนมีความสุขรวยๆเฮงๆสาโอ้โหกด sub กันบ่อยเนาะช่วงนี้ สาธุนะครับผมนะใครที่ทำงานทำการเรียนมสามเข้ามสี่มหกเข้ามหาลัยหรือเรียนทำงานอะไรกันขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับก็ปีนี้เราก็ผ่านอะไรมาเยอะทั้งโควิดทั้งโจรทั้ง
Okay.
พี เอ็ม สองจุดห้า โอ้เยอะแยะมากมายนะครับก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีนะครับแต่เริ่มปีมาก็ชิบหายแล้วนะครับเป็นโควิดระบาดระลอกสองนะครับผมหวังว่าปีหน้าเนี่ยจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะปีนี้คือพังจริงๆยับเยินเลยนะฮะโอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคำอวยพรคริสต์มาสของผมนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม <laughs> ยังไม่จบโอเควันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงไอเทมสามชิ้นนะครับที่เราต้องใช้ candy ในการซื้อนะครับซึ่งผมเนี่ยยังมีไม่ครบนะ <laughs> ผมมีแค่สี่ร้อย candy ในตัวนะครับตอนนี้เอาผิดทางก็คือผมจะสามารถซื้อได้แค่อย่างเดียวนะครับก็คือผมจะซื้อเป็นหมวกสี่ร้อยนะครับมันมีอะไรมั่งเหรอมันมีหมวกเอลฟ์หมวกซานต้าแล้วก็เรือเรือสไลด์นะผมอ่านสไลด์อ่านถูกปะจำไม่ได้เดี๋ยวได้ไปดูนี่นะครับซานต้าคลาวส์เนี่ยสไลด์นะครับอันนี้ใช้ หนึ่งพัน นะเป็นเรือเรือซันตาคลอสนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูไม่ต้องกลัวผมพาไปดูแน่ๆถึงผมไม่มีเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ F hat นะครับดูไม่ได้นะครับอันนี้ใช้สองร้อย candy นะครับตอนนี้ผมมีสี่ร้อยแล้วก็อันนี้ซานต้าใช้สี่ร้อยนะครับแล้วก็สไลด์ใช้ หนึ่งพัน นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อหมวกซานต้านะครับอ่ะผมซื้อหมวกซานต้ามาแล้วนี่ มันมองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมขอไปถอดหมวกก่อนดีกว่า อ่า หมวกหมวก เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวถอดหมวกมันต้องไอ้นี่ดิ อ่า เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง checkpoint กัน อ่า checkpoint กัน checkpoint โอเค เดี๋ยวผมขอถอดหมวกแป๊บหนึ่ง ต้องถอดหมวกในเว็บนะครับ อ่ะ โอเค ถอดละ ฆ่าตัวตาย จะได้เกิดแถวๆนี้ โอเค อ่ะ ผมถอดหมวกแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ได้เห็นลุคนี้ผมมานานแล้วสิ เพราะผมใส่หมวกสีแดงบ่อยมาก ช่วงนี้ผมไม่ได้ถอดเลยนะครับ จริงๆแล้วอันนี้คือโปรไฟล์ของผมนะครับ แต่หมวกแดงที่ได้มาคือมันแจกฟรีนะ ผมก็เลยใส่ไปถาวรเลย แล้วก็ไม่ได้ถอดมาหลายครั้ง หลายคลิปเลย หลายเดือนด้วยนะ คลิปนี้ก็ได้ถอดเป็นคลิปแรกแล้วนะครับ ในรอบหลายๆเดือนเลย นี่ครับ นี่คือหมวกนะครับ มันก็ยัง มองไม่ค่อยเห็นเนาะ เพราะว่ามันทรงผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมถอดอีกดีกว่า เดี๋ยวผมถอดให้มันหัวโล้นเลย อ่ะ เพื่อคนดูนะครับ คนดูจะได้เห็นนะ คือผมมีแค่หมวกเดียวนะ แต่หมวกอื่นเดี๋ยวผมพาไปดูเหมือนกันนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่คือหมวกซานต้านะครับ อันนี้ Santa hat ใช้ สี่ร้อย candy นะครับ โอเค ผมไม่เอา ผมไม่ชอบอ่ะ ขอฆ่าตัวตายอีกรอบ คลิปฆ่าตัวตายเหรอวะ นะครับ ผมไม่ชอบอ่ะ ผมชอบแบบมีผมอ่ะ อ่ะ นี่นะครับ หมวกซานต้านะครับ อันนี้บวกอะไรไปดูกัน หมวกซานต้า บวกวิ่งเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก damage ดาบและ blox fruit สิบสองจุดห้า บวกเลือดและ Energy สี่ร้อย อื้อหือ ดีอยู่นะ วิ่งเร็ว วิ่งเร็วขึ้น ไหนลองลองถอด เออ วิ่งช้าจริง กดใส่ปุ๊บ วิ่งเร็วครับ ใช้นี่อีก โอ้โห เร็วเข้าไปใหญ่ <laughs> เร็วมาก นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของหมวกซานต้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เอ้ย ผมไม่มีนี่หว่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Elf Hat กันนะครับ ว่ามันบวกอะไรมั่ง เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้เลยมา นี่นะครับ นี่คือความสามารถของ Elf Hat นะครับ ก็จะมีเป็นวิ่งเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก damage ดาบและ melee สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ cooldown skill ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาบและหมัดนะครับ หมวกก็จะเป็นสีเขียวๆประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหม โอเค ผมขึ้นไปให้แล้วนะฮะ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ แป๊บนึงนะ ผมรู้สึกแบบมันไม่สวยว่ะ มันแปลกๆอ่ะ นะต่อไปน่าจะเป็นในส่วนของสไลด์ นะครับผมไม่รู้นะว่ามันขับเร็วขนาดไหนนะเพราะว่าผมมีแค่รูปนะ ใช้เท่าไหร่นะหนึ่งพันป่ะหนึ่งพันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับจะเป็นเรือประมาณนี้นะครับมา เห็นไหมครับสังเกตว่ามันเป็นเรือสีแดงๆเห็นไหมซึ่งผมยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมต้องรอเก็บอีกที คือทางเกมเขาบอกว่ามันจะเป็นเฉพาะมีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น นะอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดหมดเนี่ยมันจะหายหรือเปล่าก็คือไอเนี่ยจะหายหรือเปล่า เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยแต่ผมว่าน่าจะหายนะ ตอนนี้ผมเหลือสิบเอ็ด candy และ candy ผมหมดแล้ว ตอนแรกว่าจะเอาไปสุ่มผลนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะโอเคผมก็คลิปนี้ประมาณนี้ นะครับหลักๆของคลิปนี้เลยคือผมจะสุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนด้วยแหละ นะ ก็ที่อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกัน นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้โอ้มังกรสองร้อยห้าสิบสองละเหลืออีกร้อยหนึ่งอ่ะ <laughs> อีกนานเลย
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.